สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวชมคนนอร์เวย์นะคะ ในช่วงฤดูพักร้อนค่ะ ว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงนะคะ ติดตามชมคลิปไปกับเรานะคะอันนี้ก็กำลังจะสร้างเต็นท์ชั่วคราวนอนนะคะ แต่ก็นอนได้หลายคืนนะคะ ตามที่ชอบเลยค่ะ สีสันสวยงามดีค่ะอันนี้กำลังจะสร้างที่กันลมนะคะ ในขณะที่เวลาเรามาพักผ่อนนะคะ มีลมแรงนะคะ เราก็สร้างที่กันลมไว้สำหรับที่เราจะนั่งพักผ่อนนั่งเล่นหรือนั่งทานอาหารนะคะ ไปชมวิธีทำของเราค่ะ ในช่วงฤดูร้อนนี้นะคะ ชาวนอร์เวย์ดีใจ ที่จะได้ใส่รองเท้าแตะแบบนี้นะคะ เพราะช่วงฤดูหนาวได้แต่ใส่รองเท้าที่หุ้มเท้าอยู่ตลอดค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะที่กันลมของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ในแคมปิ้งนี้นะคะ บางที่ ก็จะเป็นแคมป์ที่ถาวรนะคะ มีเต็นท์ที่ถาวรสร้างไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำและก็ห้องอาบน้ำนะคะ มีทั้งของ ฝั่งหญิงของฝั่งชายด้วยนะคะ บรรยากาศก็เงียบดีค่ะ อันนี้ก็เป็นที่กันลมด้วยนะคะ อันนี้ จริงๆฤดูร้อนนี้นะคะ ก็ค่อนข้างจะมีแมลงเล็กๆเยอะนะคะ อันนี้รถมอเตอร์ไซค์ก็มาทำเต็นท์นอนได้นะคะ ชมบรรยากาศดีๆไปกับเราค่ะ เดี๋ยวเรามาชม การทานอาหารของพวกเรานะคะ อันนี้คือซาลาเปาที่เราทำมาจากบ้านนะคะ แล้วก็มาอุ่นเอาแบบนี้นะคะ จริงๆที่นี่เขาก็มีห้องครัวให้นะคะ แต่ด้วยที่ว่าความสะดวกนะคะ เราก็ทำที่รถเลยนะคะ แอนแอน เราได้ทานซาลาเปาร้อนๆแล้วค่ะ อันนี้คือหอยนางรมที่เราหาได้จากท้องทะเลค่ะ เราก็มาใช้วิธีเปิดปากโดยการย่างเอานะคะ ก็ได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือพวกบาร์บีคิวค่ะ เราจะมาทำวิธี ให้สุกโดยการย่างแบบนี้นะคะ เราก็มีเตาแก๊สปิกนิกค่ะ เมนูสำหรับวันนี้นะคะของท่านผู้ชายนะคะ เบคอนค่ะ เบคอน ทอดกรอบๆนะคะ กับมันเผานะคะ กับหมูย่างไก่ย่างค่ะ ก็รับทานกันตามความสะดวกสบายนะคะ ออกมาข้างนอกแบบนี้ก็ไม่เรื่องเยอะนะคะ ถึงเวลาอาหารก็ ทานแบบนี้กันค่ะ ไม่เรื่องมากค่ะ ส่วนมากจะทานกันแบบง่ายๆนะคะ แต่เรื่องมากคือไม่ยอมเปิดหน้ากันเลยค่ะ ถ้ายอมเปิดหน้ากันก็คงสนุกดีนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือคอหมูย่าง ตรงนี้ก็บรรยากาศทั่วๆไปค่ะ เงียบสงบดีค่ะ นอร์เวย์จะใช้ชีวิตแบบนี้ไม่กี่เดือนนะคะ เดี๋ยวสิงหาหลังสิงหาไปแล้วก็ต่างคนต่างจะเริ่มทำงานหนักแล้วก็เข้าฤดูหนาวแล้วนะคะ การพักร้อนก็ ใช้ชีวิตในการฤดูร้อนไม่กี่เดือนนะคะ เดี๋ยวเราขับต่อไปเที่ยวกันอีกเมืองเลยค่ะ อันนี้เราก็ผ่านสวนสตรอเบอรี่นะคะ ซึ่งเจ้าของก็เป็นคนไทยค่ะ ก็ได้มีพี่น้อง ชาวไทยได้มาทำงานในสวนแห่งนี้ด้วยนะคะ ไปชมบรรยากาศดีๆกับเรานะคะ อันนี้น้องวัวนะคะ ดื่มน้ำเค็มค่ะ ตรงนี้คือเราจะไปเมือง Valle แล้วนะคะ เป็นเมืองเล็กๆค่ะ ภาพรวมของนอร์เวย์นะคะ จะเป็นธรรมชาติซะมากกว่านะคะ จะไม่มีตึกสูงๆให้ชมในเมืองนะคะ เพราะนอร์เวย์มีการกำหนดการสร้างความสูงของตึกของอาคารนะคะ เราเลยมีแต่ภาพธรรมชาติให้ชมกันนะคะ แต่ก็เป็นธรรมชาติที่หาดูยากนะคะ เพราะนอร์เวย์เป็นพื้นที่ไม่สม่ำเสมอนะคะ จะสวยเท่าๆกันทุกที่ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับเราด้วยนะคะ และฝากกดติดตามนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดในคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปปล่อยปลาด้วยกันนะคะ เราพบปลาในแอ่งน้ำเล็กๆตัวหนึ่งนะคะ ไปสาธุบุญด้วยกันนะคะ ต่อชีวิตสัตว์น้ำเล็กๆตัวหนึ่งค่ะ ไปด้วยกันค่ะ สาธุค่ะ ขอให้เขาไปเจริญเติบโตนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ